สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคน ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศพี่น้องยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวมุน ชะแนลคนมักม่วนพี่น้องมันก็สิมาอัปเดตภาพบรรยากาศ อ่าระดับน้ำมูลให้เบิ่งของวันที่ ห้าพี่น้องห้าตุลาพศหกหกพี่น้อง เอามาเบิ่งกันเลยพี่น้องสิอธิบายให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ หยุดน้ำนี่หยุดตะวานนี่พุ่นพี่น้องหยุด หยุดบกลงไป เมื่อก่อนบกลงไปแต่ว่ามื้อวาน ก็หยุดพี่น้อง แต่ว่านี่ปัจจุบันวันที่ ห้ามื้อนี้พี่น้อง ก็ขึ้นมาแน่น้อยหนึ่งพี่น้องขึ้นบ่แห้งพอซึมๆขึ้นมาก็สิเป็น ประมาณ ศอกหนึ่งพี่น้องทั้งหาบมัน แต่ทั้งสั้นก็สิขึ้นประมาณ ข้อมือหนึ่ง พี่น้อง อากาศฝนก็เป็น ครึมๆก็ บางแน่พี่น้อง ทั้งนั้นตะกะเบนขึ้น มันก็แง่ไประดับน้ำมูลมื้อนี้ก็ ก็ถือว่า บ่ขึ้นบ่ลงพี่น้องอยู่ พี่น้อง อยู่ กับฝนก็คือสิลดแน่แล้วพี่น้องก็ตกเป็นบางแห่งบางพื้นที่ ร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้อง ตก โคราช อุบล บุรีรัมย์ศรีสะเกษ ลงมาสายนี่พี่น้องสาย ตอนล่างพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ตกอยู่ วาริน บ้านนี่พี่น้องวาริน ตกอยู่วารินเพราะว่าลมพัดไปทางพุ่นพี่น้องลมพัดไปทาง วารินพัดมาจากตะวันออกพี่น้อง ลางมื้อก็ตกมาแต่ทาง บ้าน บุงพี่น้องบุงมันบุง อำเภอสว่างพี่น้อง ลางมื้อก็ตกมาแต่ ทางเหนือพี่น้องทางเหนือ เหนือไปทางร้อยเอ็ดทาง เขมราฐพี่น้อง ตกข้ามมาพี่ ข้ามไปข้ามมาพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็แถวเขตตำบลกุดลาดก็บ่เห็นตกพี่น้องตกก็ตกโปรยๆเพราะเด็กๆน้อยๆพี่น้องก็บ่แห้งหญ้านี่ก็เพิ่นก็จ้างตัดอยู่พี่น้องแต่ว่าหั่นเพิ่นบ่ทันได้โทรมาว่าสิเอารถหรือสิเอาคนพี่น้องก็ติดต่อไปอยู่พี่น้องฟ้าก็เป็นเมฆสีขาวพี่น้องไหลวนไปวนมาพี่น้องคืนนี้ก็บ่ตกก็ไปตกอยู่วารินพี่น้องตกบ่แห้งเหลี่ยมห้องอยู่พี่น้องแต่ว่าหั่นบ่ตกตกก็สิประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเป็นบางพื้นที่ก็สรุปแล้วก็คือน้ำมูลวันที่ห้าตุลาพี่น้องพศหกหกก็คือบ่ขึ้นพี่น้องขึ้นก็ขึ้นน้อยๆก็หยุดไปแล้วพี่น้องชะลอก็คือปีนี้ก็คือสิบ่ท่วมดอกแถวนี้พี่น้องปีกายมันท่วมเบิดขึ้นไปพุ่นแย่ขึ้นไปน้ำหม่องอันต่ำๆขึ้นเมื่อหนหน้าเขาพุ่นพี่น้องครับพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็มาถ่ายภาพบรรยากาศระดับน้ำมูลให้เบิ่งของวันที่ห้าพี่น้องวันที่ห้าพี่น้องวันนี้สิว่าขึ้นเมื่อวานได้วันนี้พี่น้องสิขึ้นเมื่อวานพี่น้องบางหันก็ไปตกมองมาลองหนึ่งเที่ยวหนึ่งก็บ่เห็นบ่ไหลพี่น้องวันนี้สิขึ้นเมื่อวานพี่น้องขึ้นว่ากินข้าวกินน้ำเท่ากันยังสิลงมาไปเลยพี่น้องบ้านก็สิประมาณโลนึงพี่น้องประมาณโลนึงนี่ล่ะทางขึ้นเมื่อพี่น้องก็มีทางดีแน่ลาดยางแน่บ่ลาดยางแน่พี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้องถ่ายทางขึ้นเมื่อให้เบิ่ง ถ่ายทางขึ้นมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหญ้าก็เขียวเบิดละหมู่นี่ หน่อไม้ก็พอก็ไผ่ เราพี่เราน้องเด้อพี่น้องวันที่แปดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยากมากินเผือกกินมัน บ้านบ่าวมุนก็สังฆทานวันที่แปดพี่น้อง กินปลาอีตูก้อยปลาอีตู พี่น้อง ไปขึ้นเมื่อพี่น้อง กินข้าวซะก่อน ยังนุ่งมาไหม ที่ทายหนทางขึ้นมาให้เบิ่งพี่น้อง ไปเลย นี่คือทางขึ้นเมื่อพี่น้อง ช่วงนี้เขาก็ว่าท่านได้เท ว่าท่านได้เท ข้างทอกข้างทางก็มีหญ้ามี เขี้ยวหมอกเขี้ยวไม้ เดี๋ยวสิทายเบิ่งพี่น้องมองน้ำแกงมันขึ้นมา มันแง่มาน้ำ ห้องพี่น้องมองมันต่ำมันก็แง่ขึ้นมาพี่น้อง นี่ก็สิเป็นทางคอนกรีต นี่นี่พี่น้องมันมันท่วมขึ้นมาพี่ พี่ นี่ ท่วมขึ้นมาหดฝายแล้ว นี่ท่วมขึ้นมาแถวนี่พี่น้อง น้ำแกงแง่เข้ามาฝายก็อยู่นี่ เอ้ย นี่น้ำมูนี่พี่น้อง น้ำมูนี่ก็ท่วมน้ำแกงโอ้ท่วมก็ไปหน้าเขา นี่ก็เป็นทางคอนกรีตเขาเท น้องเขาเท เหลือข้างหนึ่งเขาก็บ่ทันได้เทพี่น้อง เขาเทใหม่ ปุ่นท่วมแง่ขึ้นมาหน้าเขาเจ้า เขากับม่านเบิดพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลพี่น้อง วันที่แปดอย่าลืมมากินสังฆทานมัน บ้านบ่าวมุนเด้อพี่น้องหรือว่า เอฟ ซี อยู่ไกลอยู่ไกล อยู่ตำบลกุลาดหรือว่าตำบลอื่นอยู่เขตอำเภอเมืองพี่น้อง สะดวกก็มาพี่น้องกินข้าวกินปลาน้ำกันแซ่บๆกินกะทิมันแช่งพี่น้องกะทิมันแช่ง ขึ้นมาพี่น้อง มาฮอดมาพ้อสามแยก เลี้ยวขวาพี่น้องเลี้ยวขวา ทางนั้นก็สิมาตะวันปากน้ำอันนี้ก็เลี้ยวขวาขึ้นมาพี่น้อง เป็นทางคอนกรีตคือกันพี่น้อง นี่แห้งบ่ไรพี่น้องปล่อยไป เพราะว่า มือหนึ่งก็จับโทรศัพท์มือหนึ่งจับ แฮนด์รถพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้ก็น่าเขาเจ้าก็ทุกปีปีกายก็ท่วมพี่น้อง ปีนี้ก็บ่ สิบ่ท่วมพี่น้อง ก็บ่ไกลพี่น้องห่างจากน้ำมูล ขึ้นมาประมาณกิโลหนึ่งนี่ล่ะพี่น้อง โลหนึ่ง คันเลยโลก็สิเลยแหน่จัก ห้าร้อยเมตร พี่น้องคันแม่นเลยคันแม่นวัดเนาะวัด เลี้ยวซ้ายพี่น้อง ตัวนี้ม่วนเขาเฮ็ดเทมาแต่ก่อน นี่ก็สิทางเขา วัดป่าช้านาคำสำนักงานสงฆ์ บ้านนาคำพี่น้อง บ้านเขาก็มาปลูกอยู่น้ำหิมทางย้ายออกมาเนี่ยวัดพี่น้อง มันเจริญไฟฟ้าก็มาฮอดพี่แล้วพี่น้องน้องฮอดไปฮอดมูล โอ้ มันไปฮอดมูลไฟฟ้าแรงต่ำ ตะกี้นี่ก็กำแพงคอกหมูพี่น้องตะกี้เป็นคอกหมูเก่าเขามาซื้อเฮ็ด เหลืออยู่ห้าร้อยเมตรก็ฮอดบ้านพี่น้อง ทางเขาของหมูเก่า ตรงหมู่นี้แต่มันเป็นป่าอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาซนออกมาเขาซื้อแล้วเขาก็ซน นี่ก็สิเป็นกำแพงคอกหมูเก่าพี่น้อง ฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ฮอดบ้านแล้ว ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อพี่น้อง แล้วสิอัปเดตคลิปต่อไปให้เบิ่งมื้อหน้าพี่น้อง มื้อสังฆทาน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ